เฮ้ยเฮ้ยผิดคันผิดคัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของร้าน SaleBike Rama สอง วันนี้นะครับผมยังอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับหน้าเก่าคนเดิมบี SaleBike นะครับอย่าเพิ่งรีบเบื่อกันนะครับผมวันนี้นะครับจะขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมกับรถสาย Naked Bike นะครับพิกัด หกร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบเรียงเสียงหวานจากค่าย Honda อีกหนึ่งคันครับที่บอกได้เลยว่าเป็นที่นิยมมากๆนะครับกับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับเจ้าตัวนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด โฉมไฟหน้า แอล อี ดี ฝาเครื่องทองนะครับของแต่งมาครบๆพร้อมขี่พร้อมหล่อแน่นอนครับที่สำคัญนะครับออกตัวไว้เลยว่าคันนี้นะครับรถสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่หลักพันกิโลเท่านั้นเองครับผมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมราคาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในคลิปเต็มครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว SaleBike Rama สองนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว SaleBike ด้วยนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวตัวรถคันนี้แบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับรถทุกคันนะครับลงขายต้องขออนุญาตแจ้งราคากันก่อนเลยครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจเลือกซื้อเจ้าตัว Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด ของเราคันนี้นะครับได้ง่ายมากขึ้นครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ F ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ เปิดจำหน่ายราคาเบาๆครับเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ กรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับ ตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ในส่วนของตารางการผ่อนนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับ งวดละ สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาทครับ ในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับ งวดละ สี่พัน กับอีก หกสิบหก บาทครับ ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษให้นะผมฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ให้ทุกขั้นตอนนะครับ คันนี้ออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จบทุกขั้นตอนครับ ฟังราคากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับคงพร้อมที่จะดูรีวิวตัวรถคันนี้แบบเต็มๆกันแล้ว เพราะฉะนั้นครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเริ่มดูรีวิวตัวรถของเราคันนี้แบบเต็มๆกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกเลยไฮไลท์ของตัวรถก่อนเลยครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมในส่วนของตัวเลขไมล์ของตัวรถนิดนึงขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับตัวนี้นะครับเลขไมล์วิ่งเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อย กิโลครับตัวนี้ทางร้านเรานะครับการันตีไมล์แท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับในส่วนของตัวกุญแจนะครับให้มาถึงสองดอกนะครับเป็นกุญแจชิปแท้จากศูนย์ครับคู่มือและ book service ตัวนี้มีมาให้ครบๆนะครับนอกจากนี้ครับผมในส่วนของเลขไมล์ที่วิ่งมาค่อนข้างเยอะน้อยนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าตัวรถสภาพป้ายแดงสีสันของตัวรถคันนี้ผมบอกได้ว่าสวยมากๆครับไม่มีด่างไม่มีตำหนิแม้แต่รอยขนแมวนะครับเอาไปนะครับพร้อมหล่อครับผมสภาพไม่ต่างจากออกศูนย์แต่ราคาประหยัดไปค่อนข้างเยอะครับมาดูในส่วนของแต่งคันนี้กันบ้างดีกว่าครับว่าของแต่งให้อะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นที่ตัวด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งทรงหัวใจสีดำนะครับตัวนี้เป็นของ Massimo ครับตรงรุ่นพร้อมกับขายึดชิวนะครับมาหล่อเพิ่มความดุดันนะครับเพิ่มความดูสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้ครับไล่มาดูในส่วนตัวก้านเบรกและก้านคลัตช์กันบ้างครับก้านเบรกก้านคลัตช์ที่ให้มาของเจ้าคันนี้นะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี สีแดงนะครับตัวนี้สามารถปรับได้ถึงหกระดับให้ผู้ใช้ผู้ขี่นะครับสามารถเลือกปรับเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยครับผมเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนตัวกระจกนิดนึงครับกระจกที่ให้มาของเจ้าคันนี้นะครับเป็นในส่วนตัวกระจกปลายแฮนด์นะครับตัวนี้เป็นของ Racing Power มองเห็นชัดเจนนะครับไม่สั่นไม่หลอกตาครับผม มาดูในส่วนตัวชุดบนกันบ้างดีกว่าครับในส่วนตัว balance แฮนด์นะครับตัวนี้นะครับเรียกว่ามาครบครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น balance แฮนด์ balance โช้คตัวนี้ที่ให้มานะครับทั้งสองชุดนะครับตัวนี้นะครับเป็นของ เอช ทู ซี ครับเป็นของแต่งตรงรุ่นสำหรับ Honda โดยเฉพาะที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งตรงรุ่นสำหรับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ โดยเฉพาะอีกเช่นกันครับผมนอกจากนี้ครับในส่วนตัวกาดหม้อน้ำที่ให้มานะครับตัวนี้ยังเป็นกาดหม้อน้ำแต่งมีเนียมนะครับตัวนี้ save หม้อน้ำได้ค่อนข้างเยอะนะครับกันหินกระเด็นหรือกันสิ่งอะไรต่างๆกระเด็นโดนหม้อน้ำทำให้เกิดความเสียหายนะครับตัวนี้ป้องกันหม้อน้ำได้ค่อนข้างดีมากๆครับไล่มาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างครับชุดหลังของเจ้าคันนี้ที่ให้มานะผมมาพร้อมกับตัวท้ายสั้นแต่งครับตัวนี้ตรงรุ่นอีกเช่นกันนะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี หน้าหลังนะครับมาเต็มๆสี่ดวงครับในส่วนของตัวยางครับเจ้าคันนี้นะครับยางที่ให้มานะครับเป็นยางเดิมติดรถแต่ผมการันตีเลยว่าตัวยางใช้ได้ยาวหน้ายางไม่แข็งนะครับเอาไปพร้อมขี่พร้อมสาดโค้งกันแน่นอนครับไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของเจ้าคันนี้ที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจะเป็นในส่วนของตัวท่อครับ ท่อของเจ้าคันนี้ที่ให้มานะครับเป็นในส่วนตัวท่อไทเทเนียมครับพร้อมกับ slip-on นะครับบอกได้เลยว่าเสียงลั่นๆขี่มันๆเร้าใจแน่นอน ตัว slip-on นะครับเชื่อมเล่นลายป้องอ้อยมานะครับมาหล่อๆครับเสียงดุๆโหดๆขี่สะใจกันแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับรวมถึงการ test ระบบไฟและเสียงท่อกันดีกว่าครับพร้อมแล้วเดี๋ยวไปสตาร์ทรถดูกันครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์นะครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันเลยดีกว่าครับขออนุญาตเปิดกุญแจสตาร์ทรถกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจบๆนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดครับเสียงท่อบอกเลยว่าลั่นเร้าใจแน่นอนเดี๋ยวไปวนดูรอบคันของตัวรถกันดีกว่าครับ
ขามาวนดูรอบคันตัวรถพร้อมๆกันนะครับ ตัวรถนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนและไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ดอกยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ จานดิสไม่มีสึกนะครับ สภาพนะผมสวยใสครับ ไม่ต่างจากป้ายแดงกันเลยทีเดียว เลขไมล์ตัวนี้นะผม สามพันเจ็ดร้อย กิโลแท้นะครับ ท่อนะครับผม slip-on ไทเทเนียมพร้อมปลายท่อไทเทเนียมนะครับ เสียงลั่นๆนะครับผม เครื่องยนต์จบนิ่งๆเงียบๆเลยครับ ของแต่งมาครบนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เน้นสไตล์แดงนะครับ ผมของแต่งนะครับ มาหล่อๆครับ เลขไมล์นะครับผมขออนุญาตดูรอบการทำงานเครื่องยนต์นิดนึงครับ ขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับผม รอบทำงานปกติครับ ระบบไฟตัวนี้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ผมไฟสูงไฟต่ำนะครับ แต่ทำงานปกติครบๆทุกจุดครับ สีสันนะครับ ผมสวยอย่างที่แจ้งเลย ตัวท่อนะครับคันนี้บอกเลยว่าลั่นสะใจแน่นอน เดี๋ยวฟังเสียงท่อนิดนึงดีกว่าครับ ขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับผม สะใจกันแน่นอนครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับผมเป็น แอล อี ดี นะครับ สี่ดวงหน้าหลังนะครับ มาเต็มๆนะครับ ยางหลังนะครับผมตัวนี้ดอกเต็มๆอีกเช่นกันครับ โซ่เติมไม่ต้องพูดถึงครับ ใช้ยาวๆกันแน่นอนนะครับคันนี้ จบจบพร้อมใช้พร้อมขี่ครับ ตัวรถ service ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กาดว่าน้ำแต่งครับ การเบรกการคลัตช์ตัวนี้นะครับผมสามารถปรับตั้งได้นะครับ ถึงหกระดับนะครับ แล้วแต่ความชอบความถนัดของแต่ละท่านเลย กระจกปลายแฮนด์นะครับผมตัวนี้นะครับของ Racing Power ครับ ชิวหน้าแต่ง Massimo ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับขายึดชิวตรงรุ่นนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ติดครบนะครับคันนี้ จบจบคอท่อใสๆครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวของเจ้าตัว Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของแต่งต่างๆ รวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนนะครับ สามารถกดดูเพิ่มเติมด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามมาด้วยนะครับว่าคลิปหน้าเราจะมารีวิวกับรถรุ่นอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ